สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ลงดึกหน่อยนะคะ แอดมัวแต่กีดตะกาดอยู่พี่น้อง ก็ลงดึกนะคะ โอ้วันนี้ปังค่ะ วันนี้ปังเออให้มันเต็มสูตรอย่างนี้ละค่ะ สามตัวนะคะ ปานนี้ก็ยังสิบ่ถืออยู่เตรียมซุยดีค่ะ เราแตกสามหน่อยห้าเด้งนะคะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้า เป็นหวยที่ เห็นไหมแอดบอกแล้วมันตรงมา ศูนย์เก้านี่ เล็งไว้แล้วค่ะ เล็งไว้แล้ว จะไม่ได้ซื้อค่ะ เสียใจค่ะ ศูนย์หนึ่งก็บ่ได้ ถ้าตัดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าสองหนึ่งเพิ่มไปเพิ่มอีกแค่สี่คู่เนาะ โอ้ยแอดกันรวยแล้วป่านเนี่ย เอาละค่ะ ถ้ารู้หวยออกจากอะไรจะป่านนี้ก็คงรวยกันทุกคนแล้วเนาะ มาดูกันนะคะ สี่แปด สี่แปดไม่ไปเลยค่ะ วันนี้มีแปดเข้าแค่ตัวเดียวนะคะ สี่ไม่มาพรุ่งนี้ แอดกลัวเจาะตัวนี้ไปค่ะ แล้วก็สี่แปดไปนะคะ พรุ่งนี้ แอดกลัวสูตรตามตูดนะคะ แอดให้วิ่งรูดสี่แปดนี่มาสามแปดค่ะ เข้าหน่อยกีดเจ็ดสามแปดนะคะ เราแตกสามตัวนะคะ แตกหกศูนย์หนึ่ง เจาะแตกนะคะ แอดเจาะแตกแค่สามแปด สามเก้า แล้วก็ห้าหกเม็ดเดียวแตกนะคะ สามเก้าตรงๆเลยนะคะ สามเก้าตรงๆไม่มาสามหกเก้าให้นะคะ อันสุดท้ายนี่น่าเสียดายมาก ถ้าเป็นสามหกเก้านี่คงหมานกันเลยนะคะ เสียดายมากค่ะ ไม่แตกสามสองหน่อยเนาะ ได้แค่สองกระดานค่ะ สองกระดานนะคะ ไม่น่าพลาดเลย หนึ่งศูนย์ห้านี่น่าจะมาหกศูนย์ห้า แอดมีห้าแปด แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์นี่แอดมีสองอันเลยนะคะ ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด โอ้ ศูนย์ห้าแปด สามอันหรือโอ้ยห่วยบ่แม่นมืออื่นมันสีมาบ่เนี่ย ไม่ได้เขียนลงไปด้วยหรือเขียนอยู่ก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้ อืม น่าสนใจเท่าวะ โอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ตารางเล่นทั้งวันมันจะไปออกฮานอยอยู่บ่ เอ้า เอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ เจาะแตกนะคะ เจาะแตกเจ็ดสามแปด หกศูนย์หนึ่ง สามเก้าห้าหกสามแปดนะคะ แอดเจาะแตกเม็ดเม็ดเดียวแตกสามเก้าตรงๆเลยเนาะ ดีใจค่ะ ดีใจ ได้ทุนคืนแล้วค่ะ เมื่อวานที่เสีย หกศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกศูนย์เก้า ขนาดเมื่อวานถูกตั้งหลาย หลายอัน สร้างแล้ว ส่วนเสียเราก็เอาไปไอ้นี่นะคะ เราไม่นับ ไม่นับรวมค่ะ <laughs> แอดนี่คิดไม่เหมือนบ้านอื่นนะคะแอด บวกมาสามน้อยก็ช่างเสียน้อยเดียวแอดก็โอดโอยค่ะ แอดก็ถือว่าไม่ได้อยู่ดีนะคะ น้อยเสียก็ส่วนน้อยเสียนะคะน้อยได้ก็ส่วนน้อยได้ห้ามเอารวมกันค่ะ <laughs> โลภมากพี่น้อง อย่างวันนี้น้อยปกติดลบนะคะน้อยอื่นเราไม่นับค่ะ หกศูนย์หนึ่งนะคะตารางหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกศูนย์เก้านะคะโอ้ศูนย์เก่าแต่เสียดายค่ะเนาะนี่เนาะเราก็แตกกันไปค่ะสามหกพรุ่งนี้ขอให้แตกอีกนะคะใส่มันคักคักเบิ่งกันดูว่าสันทุกคนว่าเอาไปพิจารณากันดูพรุ่งนี้นะคะสามตัวแอดเริ่มให้เยอะอีกแล้วนะคะกลับมาโมโหทีไรให้สามตัวเยอะทุกทีเอ้า รอดูพรุ่งนี้อีกวันว่ามันจะเข้าสีนอยไหมนะคะถ้าไม่เข้าสีนอยก็คงให้แค่ในตารางอย่างนี้ละค่ะ ที่แอดติ๊กนี่คือ รู้สึกว่าโอกาสเป็นมาจะมาสูงนะคะ ไม่ใช่ตามสูตรอะไรหรอกแอดรู้สึกว่ามันมันชนกันค่ะสูตรมันชนกันนะคะอีพวกที่ติ๊กติ๊กไว้นี่ไม่รู้จะมาไหมนะคะแค่ติ๊กไว้ดูก่อนค่ะ ติ๊กไว้ว่าเล็งตัวไหนไว้นะคะหวยมันคือดีดละ นะเอาเห็นเนาะ มันเป็นสมุดแบบไม่ใช่มีห่วงค่ะ อันนี้ซื้อแฟนซื้อให้ผิดพลาดนะคะปกติต้องซื้อแบบมีห่วงอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าแบบมีห่วงพวกอย่างเงี้ยจะใช้ดีนะคะมันจะแบบว่าเปิดไปนี่เลยนะคะ สมุดหวยลาวพัฒนาก็หมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรแอดซื้อมาเป็นลังแล้วค่ะ มีสำรองแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้ซื้อมา บนอยู่ค่ะถ้าไม่แตกสามตัวจะไม่ซื้อสมุดแล้วนะคะ <laughs> สงสัยเจ้าที่เจ้าทางอยากให้แบ่งปันค่ะ ไม่ถูกสามตัวตรงโมโหหวยลาวเว้ย ว่าแล้วต้องมีศูนย์ คอยศูนย์เนาะ มาดูนะคะสองวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าเมษายนวิ่งรูดให้ไปที่ศูนย์ห้านะคะจับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ กันสองแปดหน่อยนะคะสามแปดให้ไปเม็ดเดียวค่ะ นี่ในตารางนี่เห็นไหมมันมาตารางของมึงของแปดสี่เลยนะคะนี่แปดสี่นี่เขาคือโบมี่ โอ้ยแปดสี่มาสิเฮ็ดจะแนวใดเนาะบาทนี่ เอาไปพิจารณากันดู สามแปดนะคะให้ไปเม็ดเดียวนะคะสามแปดให้ไปเม็ดเดียวนี่แอดติ๊กไว้นะคะแอดกลัวแปดสี่นะคะแอดกลัวแปดสี่ทั้งวิ่งลูดแปดสี่แล้วก็แปดสี่จะมานะคะเอาเพิ่มไหมไม่เอานะคะส่วนตัวแอดก็จะไปเพิ่มเอาเองแหละ ถ้าเกิดบ่ค่อยมักปานใดได้แปดสี่ ออกยังก็ออกรูดค่อยเบื่อนายค่ะ แปดสี่เจ็ดนะคะแปดสี่เจ็ดหกสองสามนะคะแปดสี่เจ็ดเก้าหกสองสาม พูดไม่ชัดหน่อยนะคะพูดไม่ชัดหน่อยเจ็บปากบอกทุกคลิปนั่นแหละค่ะกลัวเพื่อนด่า กลัวพี่ป้านะอาด่านะคะอย่าด่าเขาได้ มาดูในตารางนะคะแปดสี่เก้านะคะแปดสี่เจ็ด แปดสองเก้า แปดสองเจ็ด หกสี่เก้า หกสี่เจ็ดนะคะหกสองเก้า หกสองเจ็ด เป็นแนวทางนะคะแนวทางสามตัวชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านค่ะเป็นเพียงแนวทางนะคะแอดก็ให้เยอะๆแบบนี้แหละค่ะ ใครมีกำลังก็จัดไปค่ะ ส่วนมากจะมารอบปกแล้วก็ วี ไอ พี นะคะส่วนมาก ส่วนมากนะคะแต่ว่าวันนี้มาหน่อยกิจแล้วก็น้อยพิเศษนะคะปกแล้วก็ วี ไอ พี ไม่เป็นมิตรค่ะช่วงนี้ แต่ตัวเจาะนี่ถือว่าเข้าดีนะคะ วี ไอ พี นี่ ไม่ปกก็ วี ไอ พี อะค่ะตัวเจาะในพวกนี้จะมาตามสูตรนะคะตามสูตรเม็ดเดียวนี่เม็ดเดียวนี่มา วี ไอ พี ตลอดเลยเนาะทุกคนน้อยครั้งที่จะไปนอยกิจหรือไปนอยอื่นนะคะอย่างเช่น เห็นไหมวันนี้นี่แอดก็มาอัด วี ไอ พี หนักเลยค่ะก็โชคดีไปค่ะนั่นละ เอาเงินข่อยขึ้นมายังว่าวันนี้แอดเอาจริงนะคะวันนี้แอดเอาจริง คุยค่ะมืออื่นสิบ่เฮ็ดซีวีอยู่บ่ ก็ตัดเล่นในตารางนะคะตัดเล่นในตารางจะเป็นสองเจ็ด สองเก้า สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ แปดสองหกสองนะคะโอ้หกสองมาแรงนี่หกสองนี่เก้าสองนี่แปดสองหกสองนะคะแปดแปดสี่หกสี่ หวยในตารางสวยจังเลยทุกคนแปดเจ็ดหกเจ็ดนะคะแปดเก้าหกเก้าเอาเลขทูบมาค่ะแปดเก้าหกเก้านะคะ อันนี้จะเป็นตัวตัดเล่นในตารางนะคะหรือใครชอบยังไงก็เอาไปวินกันดูนะคะเอาไปวินกันดูเพราะว่าแอดไม่ได้เอาในตารางขึ้นมาเป็นตัวนี้นะคะแอดจะลองดูซิแต่แอดว่าในตารางอย่างน้อยก็ต้องมาละค่ะสองหน่อยนะคะสองหน่อยสองหน่อยขั้นต่ำนะคะช่วงนี้เมื่อก่อนจะสามหน่อยขั้นต่ำเดี๋ยวนี้สองสองหน่อยขั้นต่ำค่ะ สามตัวก็แตกหนึ่งหน่อยค่ะช่วงนี้นะคะหนึ่งหน่อยสองสองหน่อยนี่มากสุดแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะ สามหน่อยนี่โอ้โอกาสยากจังเลยค่ะสี่หน่อยไม่ต้องถามหาเลยค่ะช่วงนี้ไม่เหมือนช่วงที่เราถูกกันบ่อยๆเนาะไม่รู้เป็นที่สูตรหรือเป็นที่อะไรนะคะน่าจะทั้งสูตรทั้งดวงนี่แหละค่ะ ก็อยู่ด้วยกันไปนี่แหละค่ะหมานก็หมานไปด้วยกันนะคะก็พอได้ค่าปลาทูอยู่ค่ะ ก็เม็ดเดียวนี่ก็ถ้าจะหนักก็คงเป็น วี ไอ พี นะคะส่วนตัวแอดก็คง วี ไอ พี แล้วก็ปกแต่ว่า รอบอื่นก็กันไว้เหมือนกันค่ะ กันไว้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้มันจะมารอบไหนเนาะคะ แค่เม็ดเดียวเอง บางวันก็ไม่มาค่ะ บางวันก็ไม่มา อีแปดหกนี่แอดยังตามอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขทูบด้วยแหละ หนึ่งสองก็สวยเด้ หนึ่งสองเราไม่มีเนาะ หกสองสองเก้า หกสองสองเก้านี่ออกบ่อยเนาะ หกเจ็ด เจ็ดสามเก้านี่ เจ็ดสามเก้านี่ตัดเล่นนี่รวยแล้วค่ะ ออกทุกวันเลยค่ะ เจ็ดสามเก้าเห็นไหมวันนี้มาทั้งเจ็ดหกมาทั้งสามเก้าเลยค่ะ ก็เจ็ดหกก็ไปกลับหัวเป็นเจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหกเนาะ อุ้ยเบาไรแอดก็เจ็บคอแล้วบัดนี้เป็นแอดเป็นโควิดหรือเปล่า เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไปเบิ่งเด้อ พรุ่งนี้ก็เบิ้ลเนาะ เบิ้ลเนาะ เบิ้ลก็กันไว้ค่ะ ช่วงนี้เบิ้ลมาหน่อยพิเศษจังเลย น้อยพิเศษกับน้อย เอ่อ อะไรนะ น้อยอะไรนะที่เราเล่นน้อยสุดท้าย น้อย วี ไอ พี ค่ะ ช่วงนี้ วี ไอ พี เริ่มเบิ้ลมาแล้วนะคะ ก็คือจะวันเว้นวันบ้างแหละ แอดว่านะคะ พรุ่งนี้ก็คง ส่วนตัวแอดแอดไซเบิลอยู่แล้วนะคะ มืออื่นจ้าตัวใดสิมาเนาะ เอาออกตัวใดก็ออกโดด แอดว่าตัวในตารางนี่เลยแอดชอบ แต่แอดชอบตัวไหนชอบไม่ค่อยมาค่ะ แอดชอบตัวไหนไม่ค่อยมาหรอกค่ะ สามตัวใครจะจัดก็ดูในตารางได้เลย บางทีก็จะไปจับเอาเองก็ได้นะคะ ไปจับเอาเองก็ได้สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง พรุ่งนี้ขอให้เม็ดเดียวแตกนะคะ ขอให้ ขอให้เม็ดเดียวแตกนะคะ พรุ่งนี้ลืมติ๊กตัวนี้ อุ้ย พรุ่งนี้แอดว่าเบิ้ลห้าห้าหกหก เบิ้ลหกหกเก้าเก้านี่น่าสนใจเนาะ เอาไปจริงๆแล้วค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ